สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ก็ได้มา มาทำบุญจ้ะ ต่างมาเยี่ยมพี่น้องเนาะอยู่เขื่อนอุบลรัตน์จ้ะ จ้ะ วัด วัดพระบาทภูพานคำ พอ พอสมศรีกับแม่ตั้นขายกุ้งจ้ะ เพิ่นอยู่เขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นก็เลยชวนพ่ออุทิศแม่พิมพ์มาเที่ยวหาจ้ะมาเยี่ยมเพิ่นเนาะมาเยี่ยมบ้านเพิ่น เพิ่นบ่ได้อั่นขายของบ่ได้ขายเนื้อย่าง โควิดก็เลยได้มาเยี่ยมเพิ่นจ้ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิพามาขอสู่ขอลาภ เพิ่นบอกว่าอยู่นี่ขอได้ ขอได้โชคใหญ่พร้อมจ้ะ พิมพ์ใต้ทำให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ใต้ทำภาพสวยๆฝาก เอฟ ซี บ่ทันเคยมาจากเทื่อหรอกจ้ะ อากะสิเคยมา ท่านผู้ชม ถ้าเฮาบ่ย่าง เฮาก็ขี่รถวนขึ้นมาทางพุ่นจ้ะ แต่ว่าพออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้ขี่รถขึ้นมาเลยบ่ได้ย่างขึ้นมาจ้ะ ถ้าย่างขึ้นมาก็ไกลอยู่เนาะ สาธุเด้อลูกหลานมาขอโศกขอพร ขอให้ลูกหลานสำเร็จ ขอโศกขอลาภก่อนใหญ่ๆฝาก เอฟ ซี ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค ขอให้เพิ่นได้นำสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อปู่ใหญ่ หลวงปู่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ขอให้สำเร็จขอให้ร่ำรวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ลูกหลานมาทำบุญ ขอบุญบารมีปู่ใหญ่ ซอยคำสู้ให้ลูกให้หลาน หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม เฮ็ดอันใดก็ให้สำเร็จ ขอองค์ปู่พญานาคปกปักรักษาอยู่นี่ ขอให้ลูก มีโชคมีลาภ ร่ำรวยๆสุผู้สุคนจ้ะ
ของมัน เป็น มีคนเอากล้วยมาให้หวีหนึ่ง
อ๋อกล้วยมาให้
อืมกล้วยหวีเดียว กล้วยกับมันเก้ามันคือเก้ากับหกตัวเดียวกันเลยเนาะ
อืม
ที่ว่าหันฝันว่าจังซี่มั้ยโอ้ยหลวงปู่สอบพระธรรมเอกละเอียดเลยตัวนี้มันโอ้
อืม
มาเบิ่งข้อสอบ อายุได้เจ็ดสิบเก้าปี พรรษาเจ็ดนั่นเฮ้ยมันเลยออกเจ็ดแปดเจ็ดเนาะมันก็ว่าผิดแต้มหนึ่งมันใช่พศพศสองพัน
อืม
ห้าสิบหกห้าหกหนึ่งมันเป็นเลขล่างมันออกห้าหกล็อก
ครับ
โอ้ยมันผู้ใดเอาสองตัวเลขล่างมันเป็นน้ำมันได้ อ่านี่พอเป็นถึงที่ อายุข่อยมันก็ได้เจ็ดสิบแปดปีนี่ละ ปีนี้แหละปีละเจ็ดสิบแปด ว่าสิจัดอัน ฉลองพัด ร่องเจ้าคณะจังหวัดปีนี้ปีจัดโอ้ ว่าจัดปรึกษานายอำเภอโอ้ยเขาว่าจัดน้ำว่าเฮ็ดทุกคืน เอาไว้สักก้อนออกไปเปล่าสักก้อนจังแห้ง อืมมันเป็นออกหวยออก นั่นละอันนี้อันนี้ละเจ็ด แปดเจ็ดเพิ่มขึ้นซื้อเจ็ดแปดเอาแปดเจ็ดนี่กะบอกกับโบออกแปดเจ็ด
อืม โอ้ปู่เพิ่นฝันว่าอั่น
เออ คนนี้
กล้วยหวีหนึ่ง
อืมอืม
เอาปู่ปู่ลูกลูกลูกขอให้ปู่เขียนให้ให้ลูกเนี่ยจัก
เขียน เขียนเขียนเขียน
เขียนเลยให้ปู่เว้าให้ฟังเจ้าก็เขียนเลย
เขียนเลย ตัวนี้ กล้วยเนาะกล้วยหนึ่ง กล้วยกับเก้าแล้วเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าเคยมีเดียว
หวีหนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้นเนาะ
ก็นั่นแหละ
อืม
เก้าหนึ่งเก้าแล้วเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่
เอาก็หกหนึ่งเอา
เอา เออนี่ละหกตัวนึง
มันหมุนหัวลงเนาะเนี่ยเนาะหมุนเนาะ
เออนั่นน่ะที่ตัวหัวลง
งวดวันที่สอง
อืมอืมอืม
พฤษภา
อืม
คม
โอ้มัน
หก สี
มัน
่
มันออกวันที่หนึ่งนั่นเลย
วันที่สองพอ
เพิ่นเพิ่นเลื่อนจ้ะ
เลื่อนเลื่อนเลย
เพิ่นเลื่อนจ้ะ
เลื่อนครับมันเป็นวันแรงงานครับ
โอ้เป็นวันงานที่วันเสาร์วันที่หนึ่งโอ้
อยู่วัดวัดอยู่ไสวัดหยังหลวงพ่อนี่
พระบาทคุณถ้ำ
วัดพระบาทภูพานคำ
ว่าผู้ผ่านคำ
วัดพระบาท
ปู่ใหญ่เฮานี่
วัดพระบาทเนาะ
วัดพระบาท
ผู้ผ่านคำ
เคลื่อนบนหลักเขตนี่หลักเคลื่อนบนหลักอยู่พูดมันเคลื่อนนะเคลื่อนน้ำเปล่าถึงเคลื่อน มันเคลื่อนนี่
เขื่อน
ที่ยังก็
มันมีเขื่อนแถวบ้านผมมีแต่เขื่อนบทอันเขื่อนน้ำอูมันก็อยู่บางโคน
วัดพระบาท
เเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนยัง
นี่อยู่อยู่วัดพระบาทอยู่ไอ้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่เขื่อนอยู่ทางเขานาเขื่อนพระใหญ่ มาพ่ออันหลวงปู่อยู่ทางเดียวกัน
คนจะพูดลงเสื้อเพื่อจะได้ขาดตำแหน่งแม่งก็จะได้ขาดกระเป๋าใบเขียวๆใบแดงๆใบสีชมพูใบห้าร้อยจะได้ขาดกระเป๋าไปไหลร่างเขาเต้าไป
อันอัน อันเอาเอาเทใส่แน่ นี่ ไม่จังไง
ประหยัดแล้วต้นไม้ต้นไม้ข้างนอกนะ
ทำงาน นี่ไปเป็นอยากจะก็ยังอยู่ผมถาม
จ้ะ
โอ้ผมเออเดี๋ยว
อยู่ดอกเทวาอยู่ต้นไม้ไง
จ้ะ
อยากนั่งไปก่อนก็มาเสี่ยงเซียมซี่
จ้ะ จ้ะแม่พิมพ์ได้เสี่ยงเซียมซีอยู่วัด ปู่ใหญ่ อยู่เขื่อนอุบลรัตน์เนาะจ้ะเนาะ ขอเพิ่นจ้ะ ไอ้ตัวนี้แล้วจ้ะท่านผู้ชม
ยานมันบัง มันเป็นอันตราย เวลาเขาเลี้ยว
ได้ตัวไหนล่ะยายเสียง
เสี่ยงแม่เจ้าก็ได้หากับหนึ่งกับศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
มันสั่นหรอวะ อืมสั้นเอา
นี่จ้ะสั่นเลยจ้ะ นี่จ้ะ
สั้นเอาตัว
ขอเพิ่น ขอเพิ่นแล้วก็สั่น
มักตัวใดก็สั้นเอาค่อยเขาว่าสั้นดอกปูให้แล้วก็สิไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมันที่หนึ่งมาแล้ว สั้นเอาก็ได้มัน
สั่นแล้วจ้ะ
อืม
สั่นจ้ะตกลงมาจะได้
ปูเพิ่นให้แล้วได้ตัวนี้แล้ว พวกหลายแท้
แม่นบ่
คือหัวสิบเจ็ดนะคือจังแปลงสีล่ะ
โอ้ยสิบแปดเพิ่นยังไงก็เป็นสิบแปดที่เก่า
เอาเบิ่งดู
เออสิบแปด
นี่ <laughs> อันนี้เป็นเสียงเลยว่ามั่นใจจะสั่นอีกเอ้า
เอาเอากล้องไม้เนาะ
เออนี่เอานี่เอ้าว่ามั่นใจบ่ชัดขอใหม่จ้ะ
เออ หลายโพดเลย ไม่บอกมากล้องมัน
<laughs> น่ะ
เอา
ตัวเดียวกัน
แต่ละ
แม่นบ่
เอ้า
สิบสามหรือสิบแปดบัดเนี่ย
สิบสามบาท
เบิ่งเด้อเดี๋ยวเด้อ
นั่น
สามกับแปดตัวเดียวกัน
ก็สิบสามสิบแปดเลย
นี่จ้ะ เอ้า
คือมั่วแต่
หัวเนาะ จ้ะ ไม่พิมพ์ว่าสิบสามเอาสิบสามกับสิบแปดตัวเดียวกัน
โอ้ยสิถ่ายกล้องได้เนาะบัดนี้เนาะ
ให้รู้จักบ่เป็นหยัง นี่เด้อจ้ะ
ลายกล้องอีกตัวนี้
หลายดอกมันนี่ขอหนึ่งขอหนึ่ง
อัน มื้อนี้พออาทิตย์กับมาอันอันนี้ละมา
แล้วกันย่ำน้ำย่ำน้ำเนี่ยก็คือความมิด
มากับอันพ่อพ่อสีนี่มาฮอดอันทั้งวัดวัดทั้งผู้นี่แหละครับ
พระบาทผู้พันคำ
วัดพระบาทภูพานครับ อีพ่อก็หันหน้ามาหาลูกนู่นล่ะหันหน้าเออลูกสิว่าบ่ได้มาก็อีพ่อเด้ อืม
หาเสียงโศกคนบัดทีนี้
เออเอา
ครับ
มาคำกับเชียง
นี่แหละครับบรรยากาศดีดีทั้งผู้นี่
มาคำกับเชียงโ
ครับ บรรยากาศทั้งผู้ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอันผาสละโสด
คุณโอ้ยคือว่าสิพาไปเที่ยวผา
สละโสดพักกันซื้อรถ
<laughs> บ่บ่สลาเด้อโสด
บ่เขาเขียนไว้
ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวไปไปไปเหมาลอตเตอรี่กันบัดนี้
เดี๋ยวเราเบิ่งสร้างสีสร้างหยัง
พอที่สิไปเหมาลอตเตอรี่ ปูเพิ่นให้หนึ่งหั่นมีบ่ผู้นี่ลอตเตอรี่
ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าหนึ่งศูนย์เอาเต็มๆเลย
ใบละร้อยครับ
แปดหกหกพอเทศไอพิมพ์ได้ละ
เหมาแล้วบ่แม่พี่เหมาแล้วบ่
ใบหนึ่งนะ
พิมพ์ได้ละ ขอปูใหญ่
ดึงเลยครับ
มาเหมาอันมาเหมาอยู่ทั้งอัน
สองห้าแปดมีบ่จ้ะ
สองห้าแปด นี่
น่ะ
โอ้เจ้าคือโชคดีแท้
นี่บ่ละหำตกเพิ่นว่า
ห้องตัวใดได้บ่ได้ซื้อตัวเพิ่นว่านะ
โอ้ผม
เจ้าก็หันมาให้ข่อยเบิ่งนำแหน่ไสคือน่ะ
อันอันนี้ติดบ่แล้วใช่ครับ
หั่น เออสองห้าแปด
เอา
นี่แม่พี่เพิ่นเหมาลอตเตอรี่เด้อนี่เพิ่นเหมาอยู่ทั้งวัดวัดหยังก็นี่อั่น
วัดพระบาทภูพานคำ
วัดพระบาทภูพาน
ผู้พันคำ
อืม
ภูพานคำ
เอาอันเลขอันนี้ปู่เพิ่นให้อยู่หนึ่งหั่นมีบ่นี่อันนี้นี่นี่ มาให้แน่นี่
เก้าหนึ่ง
เอาหนึ่งหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งเนี่ยที่อยู่
โอ้เป็นหยังคือเพี้ยกัน
เอายางละ
เบิ่ง
ผู้ดำดำกันนะ
ยางละใบก็ได้จ้ะ
อย่างละใบสองใบก็บ่หรอกก็ก็คืออันนี้แหละเด้อครับเพิ่นปู่เพิ่นให้อยู่ทั้งวัดนี่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ
นี่ตัวใด
ว่า
เป็นแนวทาง
ล่ะมัน
มันคือออกมาสองใบใบเดียวใบเดียวนะ
เด้อครับเด้อนี่เป็นแนวทางครับ
สองเก้าหนึ่ง เอาสองเก้าหนึ่ง
บ่มีสองครับ
นี่นี่เป็นด้วยตัวใดจ้ะ
เอาใบเดียวหนึ่งกับหกเก้า
แปดสองหนึ่งสิ
แปดเก้าหนึ่ง
นะ
เอามา
เอาค่ะเอาย่างละใบนะได้ครับได้ละใบก็ได้
มันกำลังหาให้กัน อันนี้เจ้าตีดอกไม้ด้วยตัวหนึงเพิ่นว่า
ครับครับใบเดียว
ทั้งนี้ทั้งนี้ได้ตัวใดเนาะทั้งนี้เนาะ
เบิดแล้วอ่ะ
ทั้งนี้ก็เหมา
เอาหนึ่งเบิดแล้ว
มันจะเอามาอยู่หกหนึ่งบ่
เจ้าต้องมาเอา ตามทั้งที่เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งต้องมาตั้งเป็น
เสียงสั่น พวกพวกกล่อง
เอาผมที่แม่ช่วยกันครับ
โอเคเจ้ามาจบเลยจบคลิปเลย
จ้ะ เจ้าหันหันลอตเตอรี่อันอวยมาทั้งพี่เท้า
ดอก
อวยอวยบ่แม่นอวยลอตเตอรี่มาตั้งที่หา
แดง
ไปจบหน้าปู
เป็นหกใบเนาะ อืมสามใบ ย่างละใบ พ่อเขาหลวงปู่ให้มาก
ๆ
นี่แหละครับแม่พิมพ์แม่พิมพ์เพิ่นเหมา
จะมาว่างจะซื้อไปได้เอาว่างน้ำ
มากน้ำกันนี่แหละนี่
เสียงได้
เอาทอดเงินกัน
เหมาโอ้เหมาอย่างคักเลยเนาะถือเลขตัวเพิ่นมักเนาะ
นี่เด้อ
นี่แหละครับ
เด้อนี่ใบหนึง ดึงเจ้าดึงให้ข่อยสักเทียนะ
นี่แม่พิมพ์แม่พิมพ์มันซื้ออันหยังลอตเตอรี่ห้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหกหนึ่ง
นี่แม่พิมพ์เสียงได้
กับสองห้าแปด
เสียงได้วงหนึ่งนี่
อันนี้ก็อ้ายเพิ่นมานำนี่เพิ่นกับว่าซื้อตัวเดียวกันแหละแสดงว่ารางวัลที่หนึ่งได้ผู้ละใบเห็นบ่เก้าหนึ่งเท่านี่
ครับเอาคนละใบก็พอแล้ว
เบิดแล้วบ่ เก้าหนึ่งมัน
นี่เด้อครับ
มาจากใบได้เก้าหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่งบ่ได้เอา
มาปฏิว่าอัน
จะจบเลยต้องทายข่อยเด้อ
ครับ
ได้เจ้าของบ่ได้
นี่แหละครับ
จบเลย
จังใดมื้อนี้นะครับโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เด้อ มื้อนี้อยู่ทั้งผู้วัดพระบาทเนาะ ปูเพิ่นไห้เนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อครับ เด้อช่องน้อยๆโพธิตแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคครับ
โอเคไปนี่
โอเคมาถ่ายใกล้ๆแล้วก็จบเลยนี่
นี่แหละครับ ผู้ใดอยากโชคอยากมาน้ำโพธิตกันเลยนี่แหละเด้อครับ เด้อฝากไว้เด้อครับ เด้อช่องน้อยๆครับ
ที่ขอปูเพิ่น
ขอปูเพิ่นให้
ใหญ่เพิ่นให้จ้ะ
แล้วก็ปูเพิ่นไห้นี่ปูเพิ่นไห้เก้าหนึ่งเพิ่นฝันว่าได้กล้วยเพิ่นก็เพิ่นเลยมากวดซื้อลอตเตอรี่ซื้อเอาเบิดแล้วได้อยู่นี่ลอตเตอรี่
จ้ะซื้อแล้วเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
จ้ะ
โอเคเนาะ
แก้
ครับ
สวัสดี
แก้มาสิ
ครับ
สิบแปดละข่อย
ใกล้ๆ
กับสิบสาม
วันที่สองพฤษภา หกสี่ ซ้ำนี่เนาะครับเนาะมือนี้เนาะครับครับ สวัสดีครับ
ไปเรียบร้อยเลยพอ
ไป
ไป
ของแนะนำ